การบรรลุธรรมมันเป็นเรื่องของจิต มันไม่ใช่เรื่องของคน คนมันไม่รู้เรื่องหรอกคนน่ะนะ คนหมายถึงรูปและนามไอ้รูปและนามมันมีหน้าที่ปรุงแต่งมันไม่รู้อิโนอิเนหรอกไอ้รูปและนามเนี่ยเข้าใจนะ แต่จิต มันได้คลายตัว ออกจากรูปและนามเพราะเห็นว่ารูปและนามมันไม่มีตัวอยู่จริง เมื่อจิตมันเห็นได้แบบนี้จิตจึงเกิดความรู้แจ้งว่า แล้วมันหลงยึดทำไม มันได้รู้แจ้งว่าตัวเองคือธาตุต้นกำเนิดมันได้รู้ว่าตัวเองคือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ที่กลืนไปทั้งจักรวาล มันเกิดความเบาความโล่งเพราะมันไม่มีรูปไม่มีนาม มันคลายตัวออกมามันจะเห็นชัดเลยว่าคลายตัวออกมา คลาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คลาย ห้าสิบ คลาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคลายมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของจิตทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องของคน เข้าใจนะ เรื่องของคนคือเรื่องของรูปและนาม เพราะงั้นเนี่ย ตอนที่จิตมันคลายตัวออกมาแล้วเกิดพุทธภาวะโพล่งขึ้นมาเนี่ยเนี่ยนี่คือลักษณะที่ว่าบรรลุธรรม คนเนี่ยค่อยมาทำความเข้าใจทีหลัง รูปและนามมาทำความเข้าใจสภาวะนี้ทีหลังอ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องนี้นิดนึงอ่าเกินว่าจะพูดแล้วใช่ไหม <laughs> อาจารย์พูดชัดนะเนี่ยใครฟังตรงนี้เคลียร์นะโพล่ง อ่าสาธุนะส่วนใครฟังตรงนี้ไม่เข้าใจยัง กลางตำราเทียบตำราอยู่แสดงว่ายังเออมืดบอดต่อไป จำไว้นะธรรมะเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของตำรา เข้าใจนะ อ่ะโอเคต่อ เมื่อพวกเราน้อมฟังแก่นธรรมนี้ อาจารย์จะเน้นให้น้อมฟังวิชารู้แจ้งจิตนี้ จำไว้นะ ขณะที่พวกเราน้อมฟังวิชารู้แจ้งจิตนี้ฟังไปฟังไปพวกเราก็ทำนู่นนี่นั่นไป จิตมันก็เกาะอยู่กับเสียงตรงนี้ไป พวกเราเคยสังเกตไหมขณะที่ฟังเทปพระอาจารย์เรากวาดบ้านถูบ้านอยู่คุยกับลูกอยู่ซักผ้าอยู่แต่ จิตของพวกเรามันยังตั้งอยู่กับเสียงธรรมพระอาจารย์เคยสังเกตไหมมันรู้ถึงเสียงตลอดเลย พอมีเรื่องต้องคุยกับลูกก็คุยแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งคุยกับลูกเสร็จปุ๊บมันมาเกาะที่เสียงธรรมะแทนแล้วมันจะจ่ออยู่กับเสียงธรรมไม่ว่าเราจะกวาดบ้านซักผ้ามันมีเสียงธรรมดังอยู่ในจิตเราตลอดสังเกตไหม นี่คือลักษณะที่จิตของพวกเราเรียกว่าตัวรู้นั่นแหละมันประกอบกับตัว คลื่นเสียงนี้เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็รับรู้ทำความเข้าใจวิตกวิจารยินดีพอใจกับความรู้นี้ นี่คือลักษณะที่จิตมันเกาะกระแสธรรมแล้วมันมีธรรมเป็นสรณะแล้วนั่นเองมันจะไม่ไปคิดเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วนะมันจะอยู่กับเสียงธรรมตลอดเวลา ผลเป็นยังไงรู้ไหม มันมีแต่ความเบาความโล่งเพราะมันไม่คิดเรื่องอื่นเลย มันอยู่กับเสียงธรรมเพราะมีเสียงธรรมมากระทบ จิตจิตก็ทำหน้าที่รับรู้ถึงเสียงนี้ทำความเข้าใจต่อเสียงธรรมนี้ เรียกว่าจิตมันมีสรณะมีธรรมเป็นสรณะ นี่คือลักษณะที่เราจิตของเรามีวิตกวิจารอยู่กับเสียงธรรมนี้เข้าใจนะ ขณะที่มันจ่ออยู่กับเสียงธรรมของมันมีลูกวิ่งเข้ามาปุ๊บมันก็เอ้าว่าไงลูกขณะที่คุยเล่นกับลูกอยู่แบบนี้ขณะนี้มันตัดมาคุยกับลูกชั่วขณะหนึ่ง พอคุยกับลูกลูกวิ่งหนีไปตอบจิตมันมาก่อเสียงธรรมเหมือนเดิม มันจะเป็นแบบนี้นี่คือลักษณะจิตที่มีสรณะมีธรรมเป็นสรณะนะ สังเกตไหมว่ามันไม่มีคิดฟุ้งซ่านเลย มันไม่ไปคิดนินทาคนนั้นมันไม่ไปคิดเรื่องการปฏิบัติที่นู่นนี่นั่นมันไม่ไปคิดเรื่องการเอาเงินซื้อบุญมันไม่เมาบุญน่ะ มันไม่ไปคิดเรื่องถูกเรื่องผิดจริงปลอมดีชั่ว ไม่มีแต่มันอยู่กับเสียงธรรมตลอดเวลานั่นคือจิตมันเกาะอยู่กับธรรมตลอด ตรงนี้เข้าใจไหมเนี่ยนี่คือลักษณะที่เรียกว่าลักขณูปนิชฌานเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ขณะที่ฟังอยู่แบบนี้มันเข้าใจของมันเรียบร้อยนะจิตมันเข้าใจของมันเองนะ เราก็ซักผ้าไปทำกับข้าวไปหั่นพริกหั่นผักไปแล้วก็ชิมอาหารโอ้อร่อยใช้ได้ใช้ได้แล้วก็ รู้สึกรู้สึกรับรู้เรื่องราวต่างๆไปเป็นปกติแต่จิตมันจะเกาะอยู่กับเสียงมันจะอยู่กับเสียงมันจะไม่คิดฟุ้งซ่านนั่นเอง ใครที่เป็นโรคไบโพล่าซึมเศร้าโรคเกี่ยวกับความเครียดโรคเกี่ยวกับการคิดปรุงแต่งจนเป็นโรคเครียดทั้งหลายแหล่เนี่ย โรคเหล่านี้จะหายไปโดยแปลกๆเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยคิดพวกเราเคยสังเกตตัวเองไหมใครฟังธรรมะพระอาจารย์เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยคิดเลย มันไม่ฟุ้งเหมือนแต่ก่อนอะ นอนก็หลับง่าย มันไม่ค่อยคิดมันไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนแต่ก่อนอาการไบโพล่าก็แปลกมันหายไป อาการซึมเศร้าก็หายไป อาการที่กังวลใจก็หายไปเอ๊ะแปลกทำไมเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่คิดแหม นั่นแหละคือลักษณะที่จิตมันเกาะกระแสธรรมอยู่ตลอดมันมีธรรมเป็นสรณะจำไว้นะ ขณะที่ฟังธรรมจึงมีเหตุให้บรรลุธรรมทีนี้ พอมันฟังไปเรื่อยๆแบบเนี้ย จิตมันเข้าใจไปแล้วนะมันเข้าใจของมันไปเองมันเข้าใจเข้าใจความรู้นี่มันซึมลงสู่จิตมันเข้าใจเข้าใจของมันเรื่อยๆของมันเอง แต่เราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันแปลกไปเราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้จิตเรามันไต่ระดับอริยบุคคลแล้วแต่เรารู้แต่ว่าทำไมมันไม่คิดเลยเดี๋ยวนี้มันไม่ทุกข์เหมือนแต่ก่อนมันมันเบามันสบายแปลกจังเนี่ย มันหายไปไหน ความคิดความสงสัยที่เคยมีมันหายไปไหนหมดแต่ก่อนเคยกังวลว่าจะต้องใส่บาตรเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันไม่ใส่ก็ไม่เห็นทุกข์เลยแต่ก่อนกังวลว่าจะต้องไหว้พระทุกวันนั่งสมาธิทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่เห็นต้องทำเลยเอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยทำไมมันเบาดีจังมันโล่งดีจังมันไม่กังวลเรื่องอะไรเลยหลับก็ง่าย สมองก็ปลอดโปร่งโล่งไปหมดเลยแปลกเราเป็นอะไรวะเนี่ยเนี่ยพวกเราเคยสังเกตไหม รูปและนามมันไม่สามารถเข้าใจจิตได้เพราะจิตเป็นธาตุต้นกำเนิด ตอนนี้จิตมันรับรู้ซึมซับความรู้นี้ลงสู่จิต มันเกาะอยู่กับเสียงธรรมนี้เพราะมันไม่เคยเจอธรรมะแบบนี้มันนานแสนนานจิตพวกเรา เมื่อมันได้ฟังธรรมแบบนี้แล้วมันจะติดงอมแงมเลย มันขาดธรรมะนี้ไม่ได้เลยใช่หรือไม่ พิมพ์มาหน่อยสิ <laughs> นี่คือลักษณะที่จิตมันโหยหาแก่นธรรมมานานมันต้องการพ้นจากวัฏฏะ มันรอธรรมะแบบนี้มานานแสนนานมันจึงได้เกาะแต่เสียงธรรมนี้ไม่ขาดเลย ใช่หรือไม่พวกเราสังเกตพวกเรานะทีนี้เมื่อพวกเราฟังไปเรื่อยๆแบบนี้มันแปลกอย่างหนึ่ง มันเริ่มมีเสียงพระอาจารย์ดังมาเตือนเรา ในตอนที่พวกเราไม่ได้ฟังหรือกำลังเข้าห้องส้วมกำลังเดิน ไปซื้อของที่ตลาดเดินเล่นไปแป๊บหนึ่งกลับมา ขณะที่พวกเราไม่ได้ฟังชั่วขณะหนึ่งนั้น มันมีเสียงธรรมะพระอาจารย์คอยเตือนเรา รู้ไหมเนี่ย รู้ตัวบ้างไหมว่าที่รู้เนี่ยมันไม่ใช่เรารู้ มันรู้แล้วก็ช่างมัน เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยเป็นเสียงลักษณะ ลักษณะแบบเนี้ยมาเตือนเรามาคอยบอกเรา แล้วพอเรารู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยจิตมันพูดจิตมันพูดกับเราเฮ้ยทำไมรู้สึกเบาโล่งดีจังเลย บางทีก็มีเสียงมาบอกว่า ไม่มีเราเลยอยู่บนโลกใบนี้ อยู่ดีก็มีเสียงแบบนี้โผล่ขึ้นมาโพล่งแล้วเราก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย เบาโล่งเลยแปลกมากไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้แต่ว่ามันเบามันโล่งมันขนลุกนี่คือลักษณะที่รูปและนามมันไม่สามารถรู้ว่ามันคืออะไรแต่จิตมันแสดง ธรรมมาสอนรูปและนาม เพราะจิตมันได้องค์ความรู้แล้วนึกออกไหมเมื่อมันมีองค์ความรู้มีปัญญาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มบอกรูปและนาม มันจะเริ่มบอกพวกเราว่าตอนเนี้ย มันเริ่มตื่นแล้วนะมันคลายออกแล้วนะมันเบาแล้วนะ แกรู้ไหมว่าฉันเข้าใจแล้วแกรู้ไหมว่าฉันจะไม่เกิดเนี่ยเขากำลังจะสื่อบอกเราเพราะเขาพูดไม่ได้จิตอ่ะ มันเป็นธาตุต้นกำเนิดที่มันพูดไม่ได้มันต้องส่งกระแสเพื่อจะให้นามเนี่ยให้การปรุงแต่งเนี่ยสร้างเป็นเสียงขึ้นมา เข้าใจไหม แล้วเป็นเสียงขึ้นมาที่มันปรุงขึ้นมาเองนะแล้วดังขึ้นมาในจิตปึ้ง นี่จะเป็นชาติสุดท้าย เราจะไม่เกิดอีกต่อไปอยู่ดีคำนี้โผล่ขึ้นมาโพ่งรู้ไหม ถ้าพวกเราเห็น ว่ามันมีเสียงลักษณะแบบนี้ขึ้นมาโพล่งแบบธรรมชาติเราไม่เราไม่ได้ตั้งใจ ที่จะคิดมันนะแต่มันปรุงขึ้นมาเองนะ แล้วมันจะเกิดความรู้และยอมรับลงไปตรงนั้นว่า เราจะไม่เกิดแล้วแล้วมันขนลุกสู้สว่างจ้าขึ้นมาในจิตหรือบางทีบรรลุธรรมตอนนั้นเลย นี่คือลักษณะที่จิตเมื่อมันได้องค์ปัญญามันจะมาสื่อสารบอกพวกเรา แต่มันพูดไม่ได้นะจิตอ่ะอย่าลืมนะจิตมันพูดไม่ได้นะมันเคลื่อนอะไรไม่ได้สักอย่างนะ มันอาศัยการส่งกระแสเป็น จะเรียกว่าเป็นพลังงานอะไรเอาเรียกว่าเป็น เป็นองค์ความรู้แล้วกันมันส่งกระแสเป็นองค์ความรู้แผ่ออกมา มายังนามธาตุมายังจิตตสังขารเพื่อให้จิตตสังขารได้สร้าง ภาษา ปรุงขึ้นมา เพื่อให้พวกเราไอ้ตัวรู้ได้รับรู้ว่าเฮ้ย จิตมันพูด พอพวกเราได้ยินมีหลายคนในเนี้ย ได้ยินเสียงจิตมันพูดสอนพวกเราได้ยินแน่ๆแล้วน้ำตาร่วงหลายคนด้วยใช่ไหมพวกเรา พอมันปรุงขึ้นมา เป็นเสียงพระอาจารย์ก็ดีหรือเป็นเสียงของเราก็ดีหรือเป็นเสียงพระพุทธเจ้าก็ดีหรือเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ที่ดังมาสอนเราอะ นั่นแหละจิตเราทั้งสิ้นที่มีองค์ปัญญา อันเกิดจากการฟังธรรมแก่นวิชารู้แจ้งจิตนี้ เมื่อมันเกิดองค์ความรู้โผล่ขึ้นมาแต่ละครั้งมันจะมีขนลุกขนพองเรียกว่ามันยอมรับอะนามมันยอมรับ ในความจริงนั้นน่ะ เรื่องของไหมนามมันจะสลายตัวด้วยตัวของมันเลย เกิดพุทธภาวะโพล่งขนลุกขนพองน้ำตาไหลเอาไม่อยู่ก็ดี มันจะเบาโล่งไปเรื่อยๆสังเกตนะพวกเราจะเบาโล่งไปเรื่อยๆนี่คือลักษณะที่ จิตเขาได้องค์ความรู้เขามีปัญญาแล้ว และเขาก็พยายามสื่อสารบอกพวกเราทุกครั้งที่จิตมีองค์ปัญญา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะแสดงความรู้ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า หรือร้อยถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะแสดงเป็นองค์ความรู้มาเรียกว่ามันหลุดออกมาจากรูปและนาม พวกเราจะเห็นชัดเจนแล้วว่ามันหลุดแล้วเนี่ย แล้วมันระเบิดเหมือนกับโยนระเบิดใส่ในกลางหน้าอกแล้วมันแตกละเอียดเลยเห็นว่าเราหลุดออกมาจากมันแล้วไม่เหลือเราอยู่ในรูปและนามแล้ว แล้วมันเกิดความรู้แจ้งครอบทั้งจักรวาลธาตุก็ดี เนี่ยเราเกิดความรู้ขึ้นมาว่าเราพ้นแล้วเราไม่เกิดแล้ว ก็ดีความรู้ทั้งหมดนี้จิตมัน ส่งกระแสองค์ความรู้นี้แผ่ออกมาให้นามและรูปได้รับรู้ตาม เพื่อพวกเราจะได้เข้าใจตามในภายหลัง เข้าใจนะเพราะงั้นการบรรลุธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของจิตจิตมันจะรู้เองแจ้งเองพ้นเอง ส่วนนามและรูป รอแค่อาการนั้น เพื่อจะรู้ว่าอ๋อมันเบามันโล่งมันหลุดมันมีความหมายว่ามันหลุดแต่มันไม่มีเสียงบอกนะแต่มันรู้ว่ามันหลุด เป็นความรู้ที่มันรู้ได้เฉพาะตัว นามและรูปเกิดความรู้นั้นพิจารณาความรู้นั้นว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงบรรลุธรรมได้แม้แต่พระพุทธเจ้า ถ้าพระองค์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระองค์บรรลุธรรมพระองค์มาพิจารณาธรรมที่ได้โล่ง ย้อนหลังเจ็ดวันพิจารณาว่าโอ้ จิตมันพ้นพ้นแบบนี้ จิตของพวกเราเขาบรรลุธรรมเขาพ้นจากรูปและนามแบบนี้ แล้วนามและรูปก็มาพิจารณาทำความเข้าใจธรรมนี้ในภายหลังเพื่อจะมาสื่อสารบอกสัตว์โลก แต่ถ้าองค์ความรู้แห่งจิตไม่บริบูรณ์เพียงพอ ไม่ได้ตั้งสัจธาตุว่าจะมาลื้อสัตว์ขนสัตว์ พวกเราจะไม่สามารถโยนิโสความรู้นี้ได้เลย พวกเราจะบรรลุธรรมแบบงงๆแปลกๆไม่เข้าใจไม่งั้นเกิดอะไรขึ้นไปถามครูบาอาจารย์ไปถามนู่นนี่นั่น เพื่อหวังยืนยันว่าตัวเอง พ้นแล้วใช่ไหมตัวเองเป็นแบบนี้อยู่ในขั้นนี้แล้วใช่ไหม พระอาจารย์อยากจะบอกพวกเรานะว่า ถ้าพวกเรามีองค์ปัญญาที่บริบูรณ์นะ พวกเราจะไม่ถามใครเลยบอกให้ พระอาจารย์นี่ไม่เคยถามใครเลย เอาเป็นว่าจะมีพระพุทธเจ้ามาอยู่ต่อหน้าก็ไม่เคยถามเลย สิบกว่าปีแล้วนะพระอาจารย์หมดสงสัย มันรู้ว่าการไม่เกิดเป็นแบบนี้ แล้วมันเป็นแบบนี้ตลอดเลย มันมันใสมันบริสุทธิ์มันกลืนทั้งจักรวาลอยู่ตลอดเลยตอนนี้ มันบริสุทธิ์อยู่ตลอดเลยตอนนี้ มันไม่เกาะเสียงนี้เลยมันไม่เห็นว่านี่เป็นเสียงเลยไม่เห็นว่านี่เป็นมโนภาพเป็นอารมณ์เป็นอาการรู้เลยอะไรสักอย่างเลย มันเหมือนกับว่ามันไม่มีเราอยู่บนโลกใบนี้และนี่ก็ไม่ใช่เสียงอะ แต่มนุษย์กลับเข้าใจว่านี่คือเสียงพระอาจารย์กำลังแสดงธรรม สำหรับพระอาจารย์แล้วมันไม่มีพระอาจารย์อยู่บนโลกใบนี้เลยและนี่ก็ไม่ใช่เสียงด้วย เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเพราะงั้นเนี่ย ก็พวกเราจะเข้าใจแบบไหนก็ค่อยๆเข้าใจไปแบบนี้แหละให้เข้าใจนะว่าจิตมันบรรลุธรรมมันบรรลุแจ้งต่อความจริงว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์แล้วมันก็หลุดออกมาจากรูปและนาม ส่วนรูปและนามที่พวกเราอาศัยอยู่เนี่ยในการสื่อสารทำความเข้าใจใช้สมองในการทำความเข้าใจเนี่ย ก็ต้องเข้าใจตาม พิจารณาทำความเข้าใจตาม ยังเข้าไปในเนื้อธาตุบริสุทธิ์นั้นทำความเข้าใจตาม ตามแต่องค์ปัญญาพวกเราถ้าใครองค์ปัญญาที่เกิดมาเพื่อรื้อย่อมมีองค์ ความรู้มหาศาล แล้วก็ถ่ายทอดธรรมได้อย่างอัศจรรย์เหมือนที่พระอาจารย์แสดงธรรมมาห้าร้อยกว่าเทปเนี่ย แสดงธรรมเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยทำของคว่ำให้หงาย พูดธรรมที่มนุษย์ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนธรรมะที่ไม่มีในตำราเนี่ย เรียกได้ว่ารื้อทิ้งหมดก็ได้สร้างใหม่เลยก็ได้เพราะมันมีแต่เรื่องจิต พระพุทธเจ้าก็รู้แจ้งจิต พระองค์มาถ่ายทอดความรู้ในยุคนั้นในรูปแบบนั้นเพื่อให้พวกเรามารู้แจ้งจิต ความรู้ทั้งหลายก็คือจิต เพราะงั้นเนี่ยพวกเราทั้งหลาย เพียงแค่ มันสังเกตจิต พิจารณาโยนิโสทำความเข้าใจธรรมชาติของจิต ด้วยองค์แห่งปัญญาที่แยบคายถ้าพวกเราจะรู้แจ้งได้ทุกแง่ทุกมุมเลย อย่างที่บอก พวกเราต้องเกิดมาเพื่อมาลื้อสัตว์ขนสัตว์นะพวกเราถึงจะเป็นแบบนี้ได้ ถ้าพวกเราไม่ได้ตั้งมาเพื่อจะลื้อสัตว์ขนสัตว์ปิดวัฏฏะ องค์ปัญญานี้พวกเรามีไม่ได้ พวกเราทำได้แค่เพียงเรียกว่าเอาตัวเองรอด แล้วก็ทำได้อย่างนึงคือ ช่วยกันแชร์เทปพระอาจารย์บอกให้ทุกคนมาฟังทีละพระนามเหตุผลทุกได้พอรู้บอกกระจายไป ให้คนทุกคนมาฟังให้หมดเขาจะได้จบให้หมดยุคนี้เป็นยุคที่พวกเราปรารถนาอยากจะเจอกัน เป็นยุคที่ทุกคนจะได้ฟังธรรมง่ายๆจะบรรลุธรรมได้โดยง่ายทุกคนจะพ้นจากวัฏฏะทั้งหมด พระสัจธาพระอาจารย์ตั้งมาแบบนี้ วัฏฏะต้องจบไม่มีคำว่าไม่จบ และรู้ด้วยว่ามันจบ <laughs> ไม่มีความสงสัยแม้แต่เสี้ยวธุลีด้วย